ตอนอยู่ในรับราชการเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องดูแลม็อบ นะครับผมอยู่สงขลาเนี่ยก็มีปัญหาทุกปี เดี๋ยวก็เรื่อง กุ้งนี่สามปีที่ผมอยู่มีทุกปี แล้วก็อะไรจิปาถะ นะครับเดี๋ยวก็มาที่ศาลากลางผมก็เอาน้ำมาตั้งไว้เตรียมไว้ก่อนเลยน้ำเป็นขวดๆเรียง คนเข้ามาชุมนุมก็บอกผมไม่เคารพประชาชนไม่ลงมาพบ นะ เวลากลางคืนเนี่ยอย่างม็อบกุ้งเนี่ยก็พอมีสตังค์ก็ไปนอนโรงแรมกันหมด พวกรถบรรทุกเนี่ยเวลาเขาขึ้นจะขึ้นสะพานตินเนี่ย นะสะพานตินสุรานนท์เนี่ย เต็นท์ไป กั้นตรงสะพานก็เกะกะเขาเขาจะเอารถเกี่ยว ก็โทรมาหาผมบอกผู้ว่าช่วยไปบอกตำรวจเขาหน่อยนะช่วยมาดูการจราจรไม่ให้ไปเกี่ยวเต็นท์เขาไม่มีใครอยู่ในเต็นท์เลยครับ ไปนอนโรงแรมหมดเพราะม็อบกุ้งก็พอมีสตังค์ แล้วก็ห้าหกจังหวัดก็ชอบมารวมกันอยู่ที่สงขลาผมบอกผลัดไปจังหวัดอื่นบ้างได้ไหมก็บอกมันไม่มีชื่อเสียงต้องไปที่สะพานติน ตกลงผมก็อยู่คนเดียวนะครับก็ถามก็เรียบร้อยกันดี นะครับ ก็เพิ่งมานี่แหละครับ ที่เป็นคนนำม็อบกับเขา แต่ผมสังเกตดูนะครับ ทั้งตัวผมทั้ง
ครับผมกล่าวหาครับ
เราเลยจะเอาหลักฐานข้อเท็จจริงมายันกันให้เห็นเลย
ครับผม
พร้อมไหมครับ แต่จริงๆจตุพรนี่ก็โกหกซ้ำซากอยู่แล้ว
ก่อสร้างดุสิตที่ซอยระนองสอง ผมภาคภูมิใจจริงๆพี่น้องที่เคารพ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบรรดาน้องๆผู้ร่วมชะตากรรมนักเรียนอาชีวะลูกของพระวิษณุกรรมทุกชีวิตทุกคนขอบคุณในหัวใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆขอบคุณน้องๆทุกคนปรบมือดังๆยาวๆให้กับน้องทุกคน ที่ชูใจมุ่งเจริญพรฟักให้อีกมือนึงมา ปรบมือขอบคุณน้องๆทุกชีวิตทุก
เฮ้ย ครับเอ่อคลิปเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นคลิปช่วงแรกมันยังไม่ได้คลิปช่วงที่กล่าวถึงช่างก่อสร้างดุสิตนะครับ แต่เดี๋ยวคงจะเปิดให้ให้ดูกันนะครับผมทีนี้ตอนนี้ผมจะขอแถลงการนะครับจากโรงเรียนช่างก่อสร้างดุสิตนะครับผมว่าพวกเรานะครับ กลุ่มศิษย์เก่าช่างก่อสร้างดุสิต มีความไม่พอใจที่นายตู่จตุพรพรหมพันธ์ ได้ประกาศในเวทีนปชเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับว่าตัวเองได้เป็นศิษย์เก่าของช่างก่อสร้างดุสิต และได้นำพาพี่น้องช่างก่อสร้างดุสิตมาเข้าร่วมชุมนุมที่เวทีนปช ซึ่งพวกผมเห็นว่า จะทำให้ เสียชื่อเสียงสถาบันของผม และทำให้ประชาชน คนทั่วไป คิดว่าโรงเรียนช่างก่อสร้างดุสิต เป็นนปช เหมือนพวกมันครับ ครับวันนี้ พวกกับผม เลยมาแสดงจุดยืน ว่าพี่น้องช่างก่อสร้างดุสิต ของพวกผมได้เข้าร่วมชุมนุมที่เวทีราชดำเนินและเวทีคู่ขนานตั้งแต่วันแรกๆที่มีการชุมนุมแล้วครับ พวกผมอยากจะบอกกับสังคมว่า เราช่างก่อสร้างดุสิต จะยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องที่เวทีราชดำเนินแห่งนี้และเวทีคู่ขนานจนกว่าเราจะชนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกกับผม ในนามช่างก่อสร้างดุสิตนะครับ ขอสัญญาว่า จะลุกขึ้นสู้กับพ่อแม่พี่น้องทุกครั้งเมื่อชาติต้องการแน่นอนครับ
ขอเสียงปรบมือช่างก่อสร้างดุสิตครับพี่น้องครับ
ขอบคุณนะครับน้องๆขอบคุณครับ
ของจริงอยู่ราชดำเนินพี่น้องเอ้ย
ศิษย์เก่าอาชีวะก่อสร้างดุสิตพี่น้องครับยินดีต้อนรับ
ขอบคุณมาก
น้องๆเข้าร่วมขบวนการต่อสู้นะครับ
ฮะไอ้ตู่นี่มันตู่สมชื่อเลยพี่สำราญ
เป็นไง
ก็มันเป็นตู่ว่าเนี่ยน้องๆเขาไปขึ้นไปสู้กับนปช
อ๋อไปแอบอ้าง
ไปแอบอ้างจนน้องๆเขาต้องมายืนยันที่นี่ของจริงต้องอยู่ราชดำเนินใช่ไหมครับพี่น้องครับ
มีจดหมาย บริจาคเงินมาด้วยนะคุณสันติสุขนะครับ
ครับ
ผ่านคุณสาธิตมานะครับ อยู่รัศดาตรัง คุณลุงบอกว่าผมอายุเก้าสิบห้าปีแล้ว ดูทีวีการชุมนุมทุกวันอยากจะมาเป็นกำลังใจแต่กลัวเป็นภาระของลูกหลานเลยฝากเงินมาช่วยเป็นกำลังใจ เล็กน้อย หนึ่งหมื่น บาทครับพี่น้องครับ แล้ว ขอฝากถามทักษิณ ให้ครั้งว่ารวยอยู่แล้วนี่ยังอยากจะได้เงินประเทศชาติไปอีกมากมายไปทำอะไรอีกพอได้แล้วลุงขอร้องใจดีมากผู้ใหญ่นะครับปรบมือให้คุณลุงครับ จริงๆมีจดหมายหลายฉบับแบบนี้แหละครับพี่น้อง หลายฉบับผมอ่าน แต่ว่าไม่ได้มาอ่านตรงนี้พี่น้องเพราะจดหมายมันเยอะมาก หลายฉบับคุณสันติสุข บอกว่า ตอนนี้ทางรอดทางเดียวของทักษิณ ที่จะรักษาตระกูลชินวัตรเอาไว้ได้พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับทำยังไงครับพี่น้อง เขาบอกว่า ยกโคตรไปอยู่ต่างประเทศเลยไปเลย ทางเดียวจริงๆถึงจะรักษาเอาไว้ได้ ถ้าอยู่ต่อไปนี่ โอ้โหไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น เชิญนะ
แล้วมีจดหมายจากดรทวีศักดิ์สุมันตรานะครับเป็นด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยฮันโนเวอร์เยอรมัน เขียนมายืนยันบอกว่า ระบอบทักษิณชั่วร้ายกว่าระบอบนาซีมากเลยครับ แล้วดรทวีศักดิ์ ยังให้กำลังใจพี่น้องด้วย ทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่า อุดมการณ์ของพวกท่าน อุดมการณ์ของพี่น้องเป็นกำลังเป็นอนาคตของชาติ เราต้องรักษาดูแลปลูกฝังอุดมการณ์เพื่อกำจัดความชั่วร้ายทางการเมือง
เอาละครับ ค้นหาเยอะมากพี่น้องครับ อย่างนี้ดีกว่าคุณสันติสุข ถ้าพลัดหลงกันนะครับให้มายืนรอแถวหน้าสอนแดงดีไหม เป็นจุดนัดพบ
ดี ดีเลยครับ
ดีไหมพี่น้องครับดีไหมครับ
เป็นที่รู้กันเลยนะครับถ้าพลัดหลงกันเมื่อไหร่ให้ไปใช้นี่แหละฮะหน้าสอนแดงเป็นจุดนัดพบพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ
โอเคครับพี่น้อง ไม่งั้นประกาศกันทั้งคืนแต่ไม่ว่านะครับยินดีถ้ามีเวลาแต่บางทีก็ไม่ได้ประกาศทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะโดนต่อว่าอีก พี่น้องครับ นอกเหนือจากนครบาล นอกเหนือจากสตช นอกเหนือจากกระทรวงกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณแล้ว วันนี้สิบสามจุดที่เป็นไฮไลท์มากๆก็คือที่ทีวีสีช่องสาม
อ่า
นำโดยคุณณัฐพล ทีพสุวรรณ
ใช่ครับ
เราเห็นสุภาพสตรีคนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปราศัยโอ้โหเผ็ดร้อนดูเด็ดเผ็ดมัน เธอจะมาเล่าให้ฟังว่าที่นั่นบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างอบอุ่นอย่างไรคึกคักอย่างไรอุปสรรคคืออะไรแล้วก็มองเห็นถึงแสงสว่างแห่งชัยชนะอย่างไรบ้างนะครับปรบมือต้อนรับคุณทยาทีพสุวรรณ จะมาเล่านิดหน่อยนิดหน่อย
ใจแต่อย่าเพิ่งคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
สวัสดีพี่น้องชาวราชดำเนินและทุกเวทีและผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะวันนี้ วันนี้ผู้จัดนะคะพี่สาธิตบอกว่า พวกเราอยากฟังว่าเกิดอะไรที่ช่องสามบ้างขอเสียงคนอยากฟังขอความจากสรยุทธ์หน่อยค่ะ วันนี้นะคะวันนี้ดิฉันมายืนตรงนี้ไม่ใช่นักพูดไม่ใช่สส นะคะไม่ได้มีตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นเป็นแค่เพียงภรรยาแกนนำค่ะ และที่สำคัญหัวใจเราตรงกันคือหัวใจรักชาติ วันนี้นะคะดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสเดินเท้ากับพี่น้องประชาชนกลุ่มใหญ่มากๆไปยังสถานีโทรทัศน์ช่องสามตอนแรกเราคิดว่าเราจะจัดรถไปแต่ประชาชนมาร่วมกับเราเยอะจริงๆเราเลยเดินเท้าไปนับก้าวจากนาฬิกาข้อมือนับได้ สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสอง ก้าวค่ะ ไปด้วยหัวใจนะคะแกนนำคุณสุเทพบอกแล้วว่าเราจะไปอย่างอริยชนเราจะไปด้วยหัวใจและนกหวีดเป็นอาวุธของเราเท่านั้นและเราก็ทำตามนั้นค่ะ วันนี้ เราไปขอความเป็นธรรมวันนี้เราไปขอความเป็นกลางให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับข่าวสารวันนี้เราไปขอให้ช่องสามยืนอยู่ข้างประชาชน สิ่งที่เราขอช่องสามไปมีสามข้อ ข้อที่หนึ่ง เราขอว่าคุณเป็นสื่อของประชาชนคุณต้องนำเสนอข่าวสารอย่างเป็นกลางนำเสนอข่าวสารด้วยจิตวิญญาณและจริยธรรมจรรยาบรรณของนักข่าวถ้าคุณยังมีหลงเหลืออยู่ ข้อสองคุณมีดารานักแสดงพิธีกรสังกัดในสถานีโทรทัศน์ช่องสามมากมายเราขอให้เขาไปบอกดาราทุกคนว่าคุณออกมาอยู่กับประชาชนและมายืนเคียงข้างประชาชนเราจะไม่ทำโทษคุณ ให้เขาไปบอกดาราในสังกัดว่าคุณมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงออกตามระบอบประชาธิปไตยคุณมีสิทธิ์ในการมาชุมนุมคุณมีสิทธิ์ในการส่งข้อความให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับประเทศไทยในปัจจุบันและอย่าไปลงโทษเขาอย่าไปแบนเขาค่ะ ถ้าดาราคนไหนออกมาอยู่กับพี่น้องประชาชนออกมาขึ้นเวทีออกมาโพสต์ข้อความต่างๆคุณควรจะยกย่องและชื่นชมเขาเพราะเขาเป็นนักแสดงที่มีอุดมการณ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงผู้กล้าและมีอุดมการณ์ที่ออกมาอยู่ร่วมกับเรามากมายค่ะ ข้อสาม ได้ขอทางช่องสามไปว่าละครดีๆละครที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างสรรค์สังคมคุณอย่าไปแบนเขา คุณต้องส่งเสริมเขาและเอาเหนือเมฆของเรากลับคืนมา พูดถึงเหนือเมฆแล้วขอเสียงปรบมือให้พี่นกฉัตรชัยพี่นกสินใจที่เป็นนักแสดงผู้มีอุดมการณ์ด้วยค่ะ ช่องสามรับปากกับเราทั้งสามข้อนะคะและบอกกับเราว่าขอเรามาสามข้อเหมือนกัน ข้อที่หนึ่งอยากมาทำข่าวเวทีราชดำเนินมากแต่เข้ามาไม่ได้ขอเปิดทางให้นักข่าวรถ โอ บี และผู้สื่อข่าวช่องสามมาด้วยพวกเราทำให้เขาได้ไหมคะ